บายดีก่อนพี่น้องมาสิดตาุกคจ้าทางสบายกะอบราคาคนดม9นะจะพี่น้องอันนั้นปรคลิปหลายมื้อเด้อเนาะหางหายกันแบบอย่าพี่น้องดึะก็ได้หยุดงานเนาะ ามาเอาแ uh ้สเปคคือหายไปนะแต่แบบมันไม่เว้นนเนาะคือสมมติว่าสปแไนช่วนี้แล้รบ็คือาใ่เขามายูใกรุงเทพจะี่นันสแปคจะใหญ่เขามาดูในกรุงเทพเนาะคือเต้นเต้นตต้นออยากหนูเนาะอยาสีบบเสียงบางเลยเขนสินี้ยีู่้ายใช้ จ้าบ่ได้ยูส่วนบ่ดีแลวก็แม่มาเฮ็ดงานนํกันอยู่ทางเพจเนาะก็เลยบ่บ่บ่สะดวกสะดวกห้องเนี่ยนะเฮาก็มาซ่อมหองอยู่เนาะแล้วก็มาเฮ็ดงานเฮย้ายมาเฮ็ดงานร้านสตํานะจะ้นแบบาอีสานน่ะได้10กว่ามืเฮาก็ได้หองได้หยังก็ได้แบบตอนนี้ไปยุดเนาะจะไนกับ มาชิกูปีในยุทธิก็คือแบบว่ามือคยไอะไรแบบคาคาได้อย่างนั้นไลยสำเนียนะอันนี้คือบอกตรงๆตะกอนก็ได้แค่สอาทออาิาสุดาะมคยหอเนาะตอยน้ีรอยอยู่ตัวเองกินน้ำเขาเป็นเดี่ยงเขาสองขาก็โอเคแล้วพี่น้องมันก็ใจดีเน้ะแต่ไห มตัมเป็นสัแต่งตัมสมตัมนะเป็นตัมสมตัมเสบด้วยพี่น้องสุขาติดใจได้ปัญจันได้กระเบิด่าเดืพี่น้องท็เกาต่าจัวัดาสีนาการใเงินไปซื้อกลับเขากินน้อเพว่าใจได้ว่ามันใจฝืมือีิมงาเแล้วแต่ยจุืมือมันจ๊ะก็คือตั้งเตที่พานะทิ่เ์หิมงานทิพานากัได้แชะ ซองค so ่่านลหลอดลอยวะแต่อมาก็ชอบขัหาสามพัฒนชิงงานบ้านแต่กอนกิบุตเดต่อมาก็หาาหาปัญหาแ้วก็มนอยู่ร้านอาหารต่กอนได้เขียนสามลอยสามลอสามคือสามบาทไรสุดแต็มนสามบาก กินนกเขาเสาหงอยู่เองตะบนก็หงแห่เพะงูซ่าซาพันขวดหง้องแพะอะไรหง้อนพันก็มันก็พอดีอยู่แล้วหงนันได้โตแล้วก็คือดีใจนกแบบว่าที่แบบว่าเพ่งงานได้ว่านละสี่หอมาสองคนกัน ื่อกัซื่อแบบเรยที่วบาฮ้างอยากเขาต้มเนี่ยนะแต่่บบภาษาสือของเขาคือตะกอนห้งานมันอัดสามดอย่อเอเขาะก็ามาซีอยงของด้เองกินน้ำเกลืที่เขาก็กกินไลท์เห็นกันเนาะเออสื่อกินเองกับวลที่นัืนแต่เขาก็ห้กินเนาะเขาัดใจดี กันเองขาอง่าตัระมามเทียงกลัวขึ้ส okay, ีเลอะกับเพื่อพี่น้องเทียงขึ้นกลัวเก็บขเก็บสิ่งแล้วราเาเบกเก็บขึ้นกลัวหาบ้านเหียบน่ยเเก็บไว้น้ถือว่าก็โอเคอยู่พี่น้องเห็นงานพว่ก็เห็นงานเลยิบากเราก็ใหม่ อยู่ขาให้เลนเหม็นขาไเแล้กันนะแล้วก็กระจายคารรคอนนองตัวแบบพวกนี้อยนี้นะอเกิดให้เห็นอาหารเัาจะเห็นอาหารหัวกามกอยังแป่งกัพอเสดเป็นอยู่นะแล้วก็มีแบบูก้าซบมาเสียไปแล้วเนี่ยกรดีใจต่ำหูยก็มีแบบลากราบแบบูกขามาเสียได้เถื่อนนะมากิน เนาะแี่พี่น้องกันอยากสิมาบอกพี่น้องเนาะว่าสะแกงหาไปไซมานะจ๊ะคลิปนี้ก็มีคำตอบนะจ้้าแลวก็สวัสดีปีใหม่เนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเด้อะใเดินทางกับแต่จวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะจ้าปีใหม่ขอให็นลำรวยเงินทองเด้อสะแกงกับพี่น้องยังไงเนาะขอบคุณพี่น้องที่เข้ามา Black Sur if